พบกันในช่วงที่2นะคะดิฉันดร.วรรธิดาสงขาวก็ยังอยู่กับอาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลนะคะวันนี้เรามาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวถึงชาวราศีกันลัคนาราศีกันนะคะเรียกว่าวันนี้น่าสนใจนะคะดวงดาวก็ ทำมุมสัมพันธ์ที่ดีกับราศีอาจารย์วันนี้นะคะเรียกว่าน่าสนใจมากนะคะวันนี้เรามาคุยกันถึงชาวราศีกัน ชาวราศีกันอาจารย์เราจะทราบได้ไงคะว่าเป็นชาวราศีกัน
ค่ะชาวราศีกันย์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่นะคะ17 กันยายน
ค่ะ
นะคะถึง 17 ตุลาคมของทุกปี
ค่ะ
ก็คือผู้ที่มีพระอาทิตย์สถิตภายใต้พื้นที่ของกลุ่มดาวหญิงสาวถือรวงข้าว
ค่ะ
นะคะเรียกว่าชาวราศีนะคะ
ค่ะ แล้วก็ยืนอยู่บนแคมเรือนะคะชาวราศีกันชาวราศีกัน เป็นหญิงสาวสวย
ค่ะ
เอวบางร่างน้อย
ค่ะ
นะคะแต่เมื่ออายุมากขึ้นก็จะ
มีทรวดทรงองค์เอวอวบอันมีน้ำมีนวลนะคะเรียกว่าไม่ผอมนะคะ
ค่ะ ค่ะ เรียกว่าอุดมสมบูรณ์
ใช่ค่ะ
บ่งบอกถึงความร่ำรวยอาจารย์
ค่ะ
ความอิ่มเอิบ
มีอันจะกิน
มีอันจะกิน
นะคะ
แล้วก็ ลัคนานี้จะต่างกันยังไงคะอาจารย์
ค่ะลัคนานะคะก็คือการนำวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและสถานที่เกิดนะคะนำมาผูกดวงชะตานะคะณปัจจุบันก็มีเรียกว่าโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่ต้องให้โหรผู้ชำนาญ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะผูกดวงแล้วก็นะคะดูว่าลัคนาของท่านสถิตที่ราศีกัน
ค่ะ
นะตรงนี้เนี่ยก็จะให้ความแม่นยำมากกว่าชาวราศีนะเพราะว่าได้จุดกำเนิดแล้ว
ค่ะ
นะคะได้ลัคนาแล้วก็จะ
ค่ะ
บังเกิดเขาเรียกว่าภพเรือน12 ภพเรือนขึ้นมานะคะ
ค่ะ ได้รู้เรื่องราวความเป็นมาแล้วก็เป็นไปว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่ค่ะ ค่ะ
ณปัจจุบันและอนาคตต่อไปข้างหน้านะคะสามารถดูได้แบบชัดลึกและก็ชัดเจนแม่นยำด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจารย์ชาวราศีกันลัคนาราศีกันเนี่ย เป็นภพอะไรของดวงเมืองคะ
เป็นภพอรินะคะของดวงเมืองและดวงโลกนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เป็นธาตุอะไรคะ
ค่ะเรียกว่าเป็นธาตุดินนะคะเป็นดินเหลวดินชั้น3
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะ
เรียกว่าเป็นปัตตวีธาตุชั้น3เรียกว่าเป็นทวิภาวะราศี
ค่ะ
นะคะแล้วก็มี นิสัยยังไงบ้างคะอาจารย์
ลักษณะนิสัยนะคะ เมื่อสักครู่เนี่ยจากสัญลักษณ์ราศีเป็นหญิงสาวถือรวงข้าวเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะนิสัยก็จะเป็นไปในแบบนิสัยเหมือนผู้หญิงนะคะทั้งผู้ชายและผู้หญิงเนี่ยก็จะมีนิสัยลักษณะอาจจะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นคนเจ้าระเบียบจุกจิกนะคะชอบพูดชอบคุยชอบการเจรจานะคะเพราะว่าดาวประจำตัวเป็นดาวพระพุธนะสัญลักษณ์ราศีที่เป็นรูปหญิงสาวนะคะถือรวงข้าวหมายถึงความอุดมสมบูรณ์
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็เป็นคนที่ รักการกินการอยู่นะคะเน้นไปในเรื่อง
ค่ะ
ข้าวปลาอาหารความอุดมสมบูรณ์ต่างๆนะชอบการดูแลตัวเองนะคะชอบเข้าสังคม
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนดาวพุธเนี่ยนะคะไปอยู่ในสังคมไหนกลุ่มไหนก็รู้จักการเจรจาพาที
ค่ะ
นะคะอาจารย์
เรียกว่าใช้คำพูดได้ ดี
มีวาทศิลป์นะคะ
มีวาทศิลป์ในการใช้คำพูดแล้วก็ส่วนมากอาชีพของดาว พระพุธนะก็เกี่ยวกับการสื่อสารการติดต่อ การเจรจา
ค่ะ
แต่ชาวราศีกันลัคนาราศีกันนะคะอาจารย์ซึ่ง เป็นชาวราศีธาตุดินชั้น3เนี่ยแล้วก็เป็นเรียกว่าทวิภาวะราศีเนี่ยมีใจโลเลไหมคะ
มีใจลังเลโลเลนะคิดเยอะคิดมากคิดช้าคิดนานเหมือนกันกว่าจะตัดสินใจได้เนี่ยกลับไปกลับมาเพราะว่า
อ่า ค่ะ อ่า
ดินเนี่ยเป็นลักษณะเหลว
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยความมั่นคงก็อาจจะแปรเปลี่ยนได้อยู่ตลอดนะคะแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจได้นะคะ
แปรเปลี่ยนได้ นะคะ
ค่ะ
ชาวราศีกันลัคนาราศีกันเนี่ยตอนนี้ดาวประจำตัวหรือตนุลักษ์นะคะเรียกว่าของชาวราศีกันตอนนี้ไปสถิตที่ ภพที่10หรือภพกัมมะอาจารย์
ค่ะ
พระพุธเนี่ยตอนนี้นะคะ
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์กับชาวราศีกันลัคนาราศีกันตอนนี้
ค่ะคนลัคนาราศีกันณช่วงเวลานี้นะคะดาวประจำตัวของท่านเนี่ย
ค่ะ
มาตรฐานเป็นเกษตร
ค่ะ
แล้วก็สถิตที่ราศีกันเป็นภพที่10เรียกว่ากัมมะ
ค่ะ
นะสถิตที่ราศีมิถุนโทษนะคะ
ค่ะค่ะ
อยู่ภพกัมมะเพราะฉะนั้นตนุไปอยู่ที่กัมมะ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ ท่านมุ่งมั่นในเรื่องหน้าที่การงานนะคะ
ค่ะ
บางท่านเนี่ยนะคะทำภารกิจหน้าที่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเรียกว่ากัมมะได้นะคะทั้งหมดนะคะฉะนั้นเนี่ยทำให้เรียกว่ามีความเข้มแข็งนะคะท่านที่เคยเจ็บป่วยไม่สบายนะคะก็จะมีความแข็งแรงสดชื่นมากขึ้นนะเนื่องจากตนุ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นเกษตร
ค่ะ
นะคะแต่อยู่ที่ภพกัมมะนะเพราะฉะนั้นท่านที่ทำงานในช่วงนี้นะคะงานที่ออกมาในช่วงนี้เนี่ยเรียกว่ามีความสมบูรณ์
ค่ะ ค่ะ
นะคะทั้งในเรื่องเอกสารการเจรจาติดต่อในเรื่องงานนะคะถือว่าให้คุณให้โชคให้ลาภ นะคะก็ถือว่าดีเพราะว่าได้มาตรฐานดีอยู่ในภพที่ดีท่านที่รอคอยเรื่องงานนะคะก็มีโอกาสที่จะได้งานในช่วงนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
เรียกว่าดาวตนุลักษ์ให้คุณตอนนี้นะคะเป็นเกษตรให้ความมั่นคง
ให้คุณ นะคะ ใช่ค่ะ
ได้งานแน่นอนได้งานที่ดีแน่นอนตอนนี้
ได้งานที่ดีแน่นอนนะคะแล้วก็ตัวเองเนี่ยจากที่
อ่า
เคยเจ็บป่วยไม่สบายนะคะตั้งแต่ตนุไปอยู่มรณะนะคะแล้วก็มาสุภะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็มากัมมะเป็นเกษตรนะก็ค่อยๆค่อยๆที่จะฟื้นฟูแข็งแรงขึ้นนะคะอาจารย์ก็ต้องยินดีด้วยนะคะ
ค่ะ ตอนนี้สุข ค่ะตอนนี้สุขภาพกายสุขภาพจิตสุขภาพใจเนี่ยตอนนี้เรียกว่า โล่งขึ้น
ดีขึ้นตามลำดับ
ค่ะ
นะคะ
เรียกว่าแข็งแรงขึ้น
งานก็ดีนะคะงานก็ดีขึ้น นะคะแข็งแรงขึ้นนะคะการเจรจาติดต่อนะคะก็ดีขึ้นในเรื่องงานเพราะว่าพระพุธเนี่ยเรียกว่าไม่ได้อยู่องค์เดียวนะคะอาจารย์อยู่ร่วมกับพระอาทิตย์
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นคู่นี้เขาเรียกว่าคู่อะไรคะอาจารย์
นะคะ เป็นคู่วิชาการนะคะ
คู่วิชาการตอนนี้แต่ดาวพระอาทิตย์ยังเป็นเจ้าเรือนวินาศอาจารย์
ค่ะ
เมื่อไปร่วมกับดาวพระพุธซึ่งเป็นเจ้าเรือนตนุและก็เจ้าเรือนกัมมะ สององค์นี้จะเกิดอะไรขึ้นคะ
ค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นเจ้าเรือนวินาศนะคะ
ค่ะ
ท่านอาจจะ มีการเดินทางด้วยนะคะในช่วงนี้นะคะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ยังต้องระมัดระวังในเรื่องคำพูดการเจรจาด้วยนะคะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผ่านพ้นไปได้วินาศนี่คือความเสียหาย
ค่ะ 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 ค่ะ
การปกปิดการซ่อนเร้นฉะนั้นบางครั้งในการเจรจาจะคิดจะพูดจะทำอะไรก็ต้องคิดสักนิดนึงนะแต่สุดท้ายเนี่ยพอได้คู่วิชาการนะคะก็ผ่านพ้นไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะอาจจะต้องไปแก้ไขปัญหาในเรื่องเอกสารสัญญาบางส่วน
ค่ะ
นะคะแต่สุดท้ายแล้วนะคะอาทิตย์พุธเนี่ยเป็นคู่วิชาการพูดแล้วก็ให้ความน่าเชื่อถือ
ค่ะ ค่ะ
ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ
ค่ะ เรียกว่าพูดแล้วประสบความสำเร็จ ไปแก้ไขปัญหาได้สำเร็จ
สำเร็จ
เจรจาได้
ดีในเรื่องงานนะคะ
ดี มี การได้รับการรับฟังที่ดี
ใช่ค่ะ
นะคะนี่คืออิทธิพลของดาวพระ พุธซึ่งเป็นตนุรักษ์และก็ดาวพระอาทิตย์นะคะที่ไปสถิตอยู่ที่ราศีมิถุนตอนนี้หมายความว่าการงานของท่านชาวราศีกันลัคนาราศีกันนะคะก็สามารถสำเร็จได้ ราบรื่นอย่างดี
ราบรื่นอาทิตย์เนี่ยอยู่ที่ราศีมิถุนเนี่ยได้ราชาโชคด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลได้โชคจากเกี่ยวเนื่องกับเรื่องงานเรื่องการเจรจาแน่นอนแต่อาจจะต้องมีการแก้ไขประมาณหนึ่งครั้ง
อ่า อ่า ค่ะ อ่า
นะคะ
แล้วก็สำเร็จ
สำเร็จแล้วก็ดาวพระพุธเองเนี่ยอีกไม่กี่วันก็ยกย้ายเข้าที่ลาภะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่
ค่ะ
นะคะอาจารย์ค่ะ
เรียกว่าได้ลาภจากการเจรจา
แน่นอนนะคะ
นะคะนะคะก็เอาใจช่วยนะคะ
เอาใจช่วยนะคะคนลัคนากันเนี่ยก่อนนี้เนี่ย
อ่า อืม
ป่วยนะพุธอยู่กับพระราหูพุธอยู่ที่ราศีพฤษภก็เจอดาวมฤตยู
อืม ค่ะ เออ
นะคะ
เรียกว่าบอบช้ำมาแล้ว
ใช่ค่ะ
หลังจากบอบช้ำมาแล้วตอนนี้ก็ชีวิตเริ่ม สว่างไสวขึ้นดีขึ้นตอนนี้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะค่ะนี่คืออิทธิพลของดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์นะคะเราไปต่อที่ดาวพระเสาร์อาจารย์
ดีขึ้น ค่ะ
พระเสาร์ตอนนี้น่าสนใจมากนะคะพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนปุตตะ ภพที่5และก็เจ้าเรือนอริภพที่6ตอนนี้ดาวพระเสาร์ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์เป็นดาวสนิเทพเป็นดาวแห่งความอดทนรอคอยอดกลั้นทายโทษทายทุกข์ให้ทายพระเสาร์พระเสาร์โคจรราศีละ
ค่ะ 2 ปีครึ่งค่ะ
ก็12ราศีก็
30 ปี
30 ปีครั้งถึงโคจรมาสถิตที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ชาวราศีกันลัคนาราศีกันอาจารย์เมื่อพระเสาร์
ค่ะ
ซึ่งเป็นดาวแห่งความโทษทุกข์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ
ค่ะ
ตอนนี้โคจรเป็นอริอาจารย์เรียกว่า
ค่ะเป็นทุสถานภพ
จะเกิดอะไรขึ้นอาจารย์
ค่ะอริหมายถึงอุปสรรคปัญหาโรคภัยไข้เจ็บหนี้สินนะคะ
ค่ะ
ศัตรูคู่แข่ง
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปุตตะไปตกอริก็ต้องระมัดระวังในเรื่องปัญหา
ค่ะ ค่ะ
นะคะกับบุตรบริวารนะคะเพราะว่าภพปุตตะเนี่ยนะคะความหมายเนี่ยบุตรบริวารการเริ่มการลงทุนผู้อ่อนวัยกว่ารวมไปถึงสัตว์เลี้ยง
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตกอริก็สร้างปัญหาแบบเรื้อรังปัญหาแบบเก่าๆนะคะอาจจะมีลูกน้องบริวารเก่าๆอาจจะนำความเสียหายมาทำให้ท่านต้องแก้ไขปัญหาระมัดระวังในเรื่องบุตรหลานของท่านจะเกิดความเจ็บป่วยเกิดขึ้นด้วยนะคะหรือบุตรหลานของท่านบางท่านเนี่ยอาจจะไปสร้างหนี้สร้างสินให้ท่านต้องแก้ไขปัญหา
ค่ะ ค่ะ
นะหรือสัตว์เลี้ยงนะคะบริวารของท่านเกิดความเจ็บป่วยไม่สบายนะในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังดูแลนะคะในเรื่องบุตรบริวารนะบางท่านนี่มีปัญหาที่ไม่เข้าอกไม่เข้าใจบุตรหลานบริวารดื้อนะคะลูกน้องนะคะอาจจะแข็งข้อขึ้นมาในช่วง2
ค่ะ ป่วย ค่ะ ค่ะ
ปีครึ่งนี้
ค่ะ
นะคะอาจารย์ก็ต้องทำใจหน่อย
เรียกว่า ค่ะ
นะคะ
เรียกว่าช่วงนี้ดูแลบุตรหลานบริวารของท่านให้ดีนะคะหรือบุตรหลานอาจจะไปสร้างปัญหาหนี้สินให้ท่าน ต้องคอยไปแก้
แก้แล้วก็มีปัญหานะคะ
สร้างปัญหาให้ต้อง
สร้างปัญหาแล้วก็อาจจะ
ไปชดใช้ให้
ผิดใจกันนะคะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ อิทธิพลของดาวพระเสาร์นะคะก็อาจารย์ดาวันก็ได้บอกไปแล้วนะคะนี่คือ ดาวพระเสาร์
แต่มีจุดนิดนึงนะคะอาจารย์ดาวพระเสาร์ขณะนี้เนี่ยโคจรไม่ปกตินะคะพักถอยหลังนะคะพักมาตั้งแต่วันที่
ค่ะ ค่ะ
19 มิถุนายนนะคะจะเดินหน้าวันที่
ค่ะ
24 ตุลาคมเพราะฉะนั้นอิทธิพลของดาวร้ายนะคะอ่อนแรงถอยหลังเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับคนเดินถอยหลัง
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่คืบหน้านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นผลดีนะคะสำหรับดาวร้ายๆที่จะอ่อนแรงในช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ
นะคะเดี๋ยวพอวันที่ 24 ตุลาคมนะคะ ดาวพระเสาร์โคจรเดินหน้าเนี่ยปัญหาก็เริ่มเกิดขึ้นอีกแล้ว
ค่ะ
นะคะก็ต้องไประวังนะช่วงนี้ก็พักผ่อน
ค่ะ ช่วงนี้เรียกว่าสบายสบายก่อน
พักหนี้ สบายๆนะคะ
นะคะ สบายสบายเพลงของเบิร์ดเลยอาจารย์ตอนนี้
ค่ะ
เบิร์ดธงชัยสบายสบายอ่ะ
ค่ะ ยังรวมไปถึงเรื่องการลงทุน
ค่ะ
คนลัคนาราศีกันที่กำลังจะ ลงทุนอะไรใหญ่ๆต้องระมัดระวัง
อ่า อ่า
ด้วยนะคะเพราะว่า
เรียกว่าช่วงนี้
ปุตตะไปตกอริ
เบรกไว้ก่อน
เบรกไว้ก่อนหรือว่าชะลอ
อย่าเพิ่งลงทุน
ดูไว้ก่อน
เออ
นะคะ
รอให้ดาวเดินปกติ
ใช่ค่ะคือสิ่งที่ทำมาแล้วก็ทำไปแต่ว่าอะไรที่จะเริ่มต้น
นะ ค่ะ ค่ะ
ทำใหม่
ค่ะ
ลงทุนใหญ่ๆต้องชะลอไว้ก่อนนะคะ
ค่ะ อ่า เรียกว่าโปรเจกต์หรืองานใหญ่ๆ
ค่ะ
งานแบบอสังหาริมทรัพย์ใหญ่ๆช่วงนี้ยังไม่แนะนำ
ไม่แนะนำเพราะว่ายังมีดาวประธานสุภเคราะห์เนี่ยก็อยู่ในจุดที่ไม่ดีด้วยนะคะ
นะคะเพราะฉะนั้นต้องรอก่อนตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะนี่คืออิทธิพลของดาวพระเสาร์เราไปตอนที่ดาวพระราหูอาจารย์พระราหูกับพระเสาร์นี่ก็เป็นอะไรกันอาจารย์
ค่ะ เป็นคู่มิตรค่ะ
ค่ะ
คู่มิตรใหญ่
คู่มิตรใหญ่เสาราหูเป็นมิตรแก่กันนะคะเพราะฉะนั้นดาวตอนนี้ดาวพระราหูซึ่งเป็น
ค่ะ
เพื่อนแก้ว เกลือฝันของดาวพระเสาร์ ซึ่งเป็นเจ้าเรือนอริภพที่6ตอนนี้โคจรไปสถิตภพมรณะอาจารย์อริมรณะ อริมรณะ
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะอรินะคะศัตรูคู่แข่งโรคภัยไข้เจ็บหนี้สินนะคะการแข่งขันนะคะไปตกมรณะนะคะมีทั้งดีและก็ต้องระวัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะบางท่านนี่มีเรียกว่า อริมีศัตรูก็พ่ายแพ้ไป
ค่ะ
นะหรือบางท่านเนี่ยมีหนี้สินก็สามารถแก้ไขได้ที่ผ่านมาตั้งแต่พระราหูอยู่มรณะนะคะ
ค่ะ
หลายๆคนก็ไม่ค่อยอยากจะเข้าสังคมไม่ค่อยอยากจะ
ค่ะ
เที่ยวกลางคืนในช่วงนี้
ค่ะ
หรือว่าไม่อยากจะเสี่ยงโชคไม่อยากจะเข้าไปในทิศทางที่เป็นพระราหูนะคะตรงนี้นี่ก็ถือว่าให้คุณ
ค่ะ ค่ะ
นะก็เป็นในช่วงที่อยากจะสงบนะคะ
ค่ะ
อยากอยู่เงียบๆนะคะแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังในเรื่องสุขภาพ
ค่ะ
นะคะอริไปมรณะก็ยังมีโอกาสที่จะเจ็บป่วยแบบ
ค่ะ
ฉับพลัน
ค่ะ
ได้ด้วยเช่นกันหลายๆท่านคนลัคนาราศีกันก็มีการเจ็บป่วยในปีที่ผ่านมาแล้วก็โดยเฉพาะช่วง
ค่ะ
เดือน2เดือนที่แล้วก็มี
ค่ะ
นะคะก็ต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่าอริก็ไปตกมรณะแล้วก็เป็นเทวีโชคนะคะแต่ว่าป่วยแล้วก็ได้โชค
ค่ะ ค่ะ
นะก็
ป่วยแล้วดี
ถือว่าไม่ค่อยจะดีแต่ว่า
ฟาดเคราะห์
ฟาดเคราะห์แต่ว่าอยู่ๆก็มีโชคผ่านเข้ามา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะซึ่ง
เรียกว่าป่วยแล้วฟาดเคราะห์ป่วยแล้วสะเดาะเคราะห์ไปในตัวอาจารย์นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ต้องไปทำบุญสักหน่อยนะคะพระราหูเองเนี่ยยังสถิตอยู่ภพ
ค่ะ
มรณะไปจนถึงนะคะวันที่ 17 ตุลาคม 2566
ค่ะ
นะคะซึ่งจะยกเข้าที่ราศีมีนโคจรย้อนจากไปทางราศีมีนเป็นภพปัตตนิ
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยคนลัคนาราศีกันก็ยังต้องไประวังนะคะในเรื่องราหูเนี่ยจะ ส่งอิทธิพลที่ร้าย
ค่ะ
นะเข้าสู่ภพปัตตนิเรื่องคู่ยังต้องระวังอยู่ค่ะอาจารย์อีก 1 ปีครึ่งนะคะนับตั้งแต่วันที่
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
17 ตุลาคม 66 เป็นต้นไปค่ะ
ค่ะให้นับไป1 ปีครึ่ง
ใช่ค่ะ
นะคะ ก็เรียกว่า ดาวพระราหูยัง เรียกว่ายังต้องระมัดระวัง
อิทธิพลของดาวร้ายยังส่งผลนะคะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังดูแลตัวเอง ดูแลคู่ครองให้ดี นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ดูแลสุขภาพตนเองด้วยช่วงนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
นี่คืออิทธิพลของดาวพระราหูนะคะก็เราได้คุยกันเป็นกี่องค์แล้วอาจารย์ตอนนี้4ดาวพระพุธดาวพระอาทิตย์ดาวพระเสาร์ดาวพระราหูนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ดาวที่น่าสนใจตอนนี้ก็ดาวพระ
พระพฤหัสบดี
พฤหัสบดีเนี่ยพระฤหัสบดีเป็นดาวประธานฝ่าย สุภเคราะห์
ค่ะ
เป็นดาวที่ให้คุณในด้านบุญญาฤทธิ์
ค่ะ
เป็นดาวดีดาวคุ้มโทษคุ้มภัยนะคะก็เป็นดาวเกี่ยวกับ
ค่ะ
อะไรบ้างคะอาจารย์
เป็นดาวแพทย์ดาวหมอนะคะดาวนักบวช
ค่ะ ค่ะ
ดาวนักวิชาการ
ค่ะ
นะคะ
ดาวนักปราชญ์ราชบัณฑิตแล้วก็ดาวเกี่ยวกับนักบวชดาวเกี่ยวกับสิ่งดีงาม นะคะโคจรราศีละ1ปี12ราศีก็12ปีนะคะแล้วก็ดาวพฤหัสบดีเนี่ย เป็นเจ้าเรือน พันธุภพที่4 แล้วก็เจ้าเรือนปัตตนิภพที่
4 7
7 4 7นะคะโคจรไป ภพที่ เรียกว่าทุสถานภพภพที่8คือมรณะอาจารย์
8 ค่ะ
น่าสนใจมากอาจารย์ จะเกิดอะไรขึ้นกับตอนนี้
ค่ะคนลัคนาราศีกันนะคะปีนี้นะคะ ต้องระมัดระวังหน่อยนะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะ
ค่ะ
ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยตกมรณะนะคะแต่มาตรฐานดีนะคะเป็นราชาโชคนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพันธุไปตกมรณะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ช่วงนี้อาจจะมีการซ่อมบ้านซ่อมรถผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเกิดความเจ็บป่วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ดูแลในเรื่องสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ให้ดีนะในเรื่องการซ่อมบ้านซ่อมรถอะไรต่างๆนะคะถือว่าให้ทำนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แก้เคล็ดทำตามดาวนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ทำแล้วก็จะได้โชคได้ลาภนะคะบางทีเนี่ยในขณะที่ปรับปรุงที่อยู่อาศัยนะคะก็อาจจะเกิดโชคลาภบังเกิดขึ้นนะคะทำให้ดีขึ้นทำให้สะอาดขึ้นนะคะเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยเขาเรียกว่า เห็นคุณ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็ช่วยเหลือท่านนะทำให้ท่านได้โชคเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พันธุไปมรณะแต่ได้ราชาโชคบางท่านเนี่ยมีการปรับปรุงแล้วก็ขายที่ขายบ้านก็มีโอกาสที่จะขายได้
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็คือบ้านเนี่ยจากเราไป
ค่ะ
นะคะรถนี่ก็จากเราไปนะคะแล้วก็ได้โชคด้วย
ค่ะ ค่ะ อ่า
นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นจุดที่แก้เคล็ด
ค่ะ
นะคะแต่ว่าสำหรับคนที่ทำงานประจำ
ค่ะ
นะคะ ดาวพฤหัสตกมรณะนี่เขาเรียกว่าเป็นพินทุบาท
ค่ะ
นะคะคนที่มีเจ้านายผู้ใหญ่ต้องระมัดระวังค่ะอาจารย์
ค่ะ
นะคะอย่าได้เขาเรียกว่า มีเรื่องมีปัญหากับบุคคลที่เป็นเจ้านายผู้ใหญ่นะคะของเรานะคะท่านอาจจะโดนเพ่งเล็งได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะพฤหัสเป็น8แก่ลัคนาสำหรับผู้ที่เกิด
เรียก
วันพฤหัสบดีจะโดนมาก 100%
ค่ะ เรียกว่า เรียกว่าจันทร์กับชีวาเป็น8ชีวานี่คือ พระฤหัสบดีนะคะเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสบดี สถิตอยู่ในภพเรียกว่าทุสถานภพคือภพที่ต้องระมัดระวัง
ค่ะ ค่ะ
ภพเสีย
พบเสีย
6 8 12นี่คือภพเสียภพที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวคุ้มโทษคุ้มภัยไปสถิตในทุสถานภพนะคะ ฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังผู้หลักผู้ใหญ่ จะเพ่งเล็งเพ่งโทษ
ไม่ปลื้มนะคะ
เรียกว่ามีความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ได้
มีความขัดแย้งทำอะไรไปไม่ค่อยเห็นความดีนะคะ
ไม่ถูกใจ
ใช่ค่ะ
ไม่เข้าตาผู้ใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ท่าน
ค่ะ
ต้องไม่ทำอะไรเกินหน้าเกินตาผู้ใหญ่หรือไม่มีความขัดแย้งกับผู้ใหญ่จะดีที่สุดนะคะนี่คืออิทธิพลของดาวพฤหัสบดีนะคะตอนนี้เราก็ได้เวลาอาจารย์
ค่ะ พักสักครู่ค่ะ
ค่ะ